สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายถาวรพงษ์นาคชำนาญ
ดิฉันนางสาววิริดา วรศรีนา จะมานำเสนอวิธีการเล่นเกม ซึ่งวิธีการเล่นเกมจะมีดังนี้นะคะ
นี่เป็นตัวละครของเกมนี้นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ซึ่งมีฝ่ายสีน้ำเงิน และฝ่ายสีแดง แต่ละฝ่ายนะครับ จะมีผู้เล่นห้าคนนะครับ ซึ่งมีหัวหน้า และมีธง เกมนี้จะมีตัวละครให้เลือกเล่นนะครับ ซึ่งเราจะเลือกเล่นเป็นตัวไหนก็ได้ นี่เป็นภาพรวมของฝ่ายสีแดงนะครับ ที่ได้ตั้งฐานไว้ แล้วนี่ก็เป็นภาพรวมของฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ ที่ตั้งฐานอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีเล่นกันนะครับ โดยวิธีเล่นนั้น จะมีธงของแต่ละฝ่าย และเราสามารถเลือกตัวละครว่าเราจะเป็นตัวละครตัวไหนของของฝั่งนั้นนะครับ ซึ่งฝั่งไหนสามารถเข้าไปกระชับพื้นที่ของฝั่งนั้นได้ หรือสามารถยึดธงของฝั่งนั้นได้ ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ ผมจะเริ่มเล่นเกมนะครับ โดยผมเลือกเล่นฝั่งสีน้ำเงินนะครับ โดยผมจะเลือกเล่นตัวผู้หญิงที่ถือปืนสองกระบอก ส่วนตัวละครที่เหลือ ก็จะสามารถเล่นได้โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวผู้เล่นที่ผมเลือกนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งสีน้ำเงินครับ ซึ่งเป็นตัวหลักของเกมนี้นะครับ ได้เดินมาเรื่อยๆ แอบมาเรื่อยๆนะครับ แอบมาอยู่หลังต้นไม้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ ก็ได้กระจายกำลังกันออกไปนะครับ โดยมีหัวหน้าฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ได้เป็นผู้บัญชาการอยู่เบื้องหลังนะครับ จากนั้นนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นตัวผู้เล่นของผม ได้เดินลงมาได้เดินไปเรื่อยๆนะครับโดยเห็นฝั่งสีแดง ที่เป็นตัวผู้หญิงเหมือนกันครับ โดยตัวผม ได้เปิดฉากยิงฝั่งสีแดงก่อนนะครับปังปังปัง ฝั่งสีแดงล้มลงนะครับ ฝั่งสีแดงก็ตายไปหนึ่งตัวเลยนะครับ จากนั้นฝั่งสีแดง ก็เริ่ม รู้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามานะครับ ก็ได้กระจายกำลังกันออกไปนะครับ ซึ่งแต่ละตัว ได้กระจายกำลังกันออกไป อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ได้ลุกคืบขึ้นมาอีกนะครับ ได้ลุกคืบขึ้นมาอีก ฝั่งสีน้ำเงิน ลุกลุกคืบขึ้นมาอยู่หลังแอบอยู่หลังต้นไม้ครับโดย โดยฝั่ง สีแดง ตัวนี้นะครับได้ยืนอยู่โดยไม่มีที่กำบังอะไรนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ตัวนี้นะครับ ได้แอบ ถอยไปนะครับอยู่หลัง บังเกอร์อยู่หลังต้นไม้นะครับและได้ยิง ตัวสีแดงที่ยืนอยู่ โดยไม่มีที่กำบังครับตายไปนะครับปัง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  ฝั่งสีแดงตายไปนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่เห็นว่าฝั่งสีแดง ตัวผู้เล่นตัวนี้นะครับ ได้แอบอยู่ ฝั่งสีแดงได้ยิงฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ปัง ปังปัง ฝั่งสีฝั่งสีน้ำเงินนะครับที่ถือบาซูก้า ได้ล้มลงและได้ล้มลงไปนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินได้ตายไปนะครับ จากนั้นตัว ตัวที่ผมเลือกนะครับ เห็นฝั่งสีน้ำเงินฝั่งเดียวกันโดนยิงครับฝั่ง สีน้ำเงินก็ยิง ฝั่งสีแดงตัวนี้นะครับตายไปปั้งปังปัง จากนั้น ฝั่งสีน้ำเงิน เดินลุกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดินลุกเดินลุกมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาแอบหลังบังเกอร์นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินครับได้ กระจายกำลังลุกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดย หัวหน้าซึ่งเป็นผู้บัญชาการนะครับ ได้ตามมานะครับ ฝั่งสีแดงนะครับ ซึ่งเป็น ตัวบาซูก้าครับ ซึ่งอยู่หลังบังเกอร์ได้เห็น ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ อีกตัวหนึ่งแอบซุ่มอยู่ และได้ใช้บาซูก้าครับ ยิงครับ ตุ้ม ฝั่งสีน้ำเงินครับ ตัวนี้นะครับ โดนระเบิดตายไปนะครับ ตัว ผู้เล่นฝั่งสีน้ำเงินตัวที่ผมเลือกนะครับ เดินแอบมาครับ แอบมา แอบมาข้างหลังนะครับ และได้ยิง ฝั่งสีแดงที่ถือบาซูก้าครับ ยิงไปนะครับ ปั้ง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 ฝั่งบาซูฝั่งสีแดงที่ถือบาซูก้านะครับ ตายไปล้มลงนะครับ จากนั้น ฝั่งสีแดง ซึ่งเป็นหัวหน้าครับ ซึ่งยืนคุมธงอยู่ ได้ยืนอย่างระมัดระวังนะครับ โดยไม่รู้ว่าฝั่งของตัวเองครับ ได้ตายไปหมดแล้วนะครับ โดย ฝั่งสีน้ำเงิน ซึ่งตัวผู้เล่นที่ผมเลือกครับ ได้เดินครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ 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 และได้แอบหลังต้นไม้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ ก็ได้ เดินกระชับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดินกระชับขึ้นมาเรื่อยๆ ฝั่ง สีน้ำเงินซึ่งมีหัวหน้าตามมานะครับ ก็ได้เดิน ไปนะครับดานได้เดิน ลัดเลาะไปนะครับ และไปอยู่หลังต้นไม้เหมือนกันนะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวที่ผมเลือก ได้เห็นตัวหัวหน้าของฝั่งสีแดงนะครับ และได้ชักปืนขึ้นยิงนะครับ ปั้ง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  หัวหน้าฝั่งสีแดงครับ ล้มลงนะครับ จากนั้น หัวหน้าของฝั่งสีน้ำเงินครับ เห็นว่า ฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ ก็เดินเข้าไปนะครับ อย่าง สหาผ่าเผย โดยไม่มีฝั่งสีแดงเหลือเหลืออยู่นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นอื่นๆ ก็ได้เดินตามลงไปนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่ผมเลือกไว้ ก็ได้เดินไปอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งไปอยู่ข้างๆธงสีแดงครับ ที่ได้ยึดไว้นะครับ เกมนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็เป็น ฝั่งชนะนะครับ ซึ่งยึด สีธงสีแดงไว้ได้นะครับ การเล่นก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ